และก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยจักรพรรดิเด็กระดับ UR ส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR สำหรับตัวละครตัวนี้เข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนนะจ๊ะก่อนที่ตัวละครของเขามันจะเข้ามาในเซิร์ฟเราควรเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์อะไรยังไงกันบ้าง และที่สำคัญเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้เราควรปั้นดาวให้เขามากแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งคือเราควรทำ passive skill ปลุกตื่นขั้น UR นะตรงนี้ไปเป็นเลเวลที่ 2 ด้วยหรือไม่เดี๋ยวภายในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมได้รับทราบกันแบบทั่วถึง พอดีผมเห็นมีคอมเมนต์ถามกันมาเยอะเลยว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR เนี่ยเราควรปั้นเยอะหรือเปล่า เนื่องจากบางคนตั๋วดำของเขาก็อาจจะไม่มีเพียงพอจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเลือกยากด้วยนะ เพราะว่าหลังจากเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR มาเนี่ยมันก็จะมีแต่ตัวเก่งๆเข้ามาตามแบบติดๆถึงแม้ว่าตัวละครตัวนั้นๆมันจะดูย้อมแมวมากก็ตาม แต่ในเรื่องของรายละเอียด skill คือมันโหดสุดๆ เอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีน และในวันนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับตู้กาชาตู้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเซิร์ฟเวอร์จีนเราได้จัดตัวละครตัวใหม่กันอย่างแน่นอน แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้จัดวันแรกนะครับในส่วนนี้กระผมเองก็ต้องเสียใจกันไปด้วย เนื่องจากเพื่อนๆหลายๆท่านคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะว่าเก็บตั๋วดำไม่เพียงพอจริงๆ และอย่างหนึ่งคือเขาต้องไปเปิดตอน return นั่นเอง ซึ่งถ้าหากถามผมว่าไอ้เจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเราไปเปิด U-turn มันจะได้หรือเปล่าผมขอตอบเลยนะครับว่าเปิดได้แน่นอนจ้ะเพราะตัวละครของเขาไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังยังไงก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆเน้นเป็นสาย PVP อันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดตั้งแต่วันแรกแล้วทำตัวละครของเขาตั้งแต่วันแรกไปเลยจะดีแล้วคุ้มค่าที่สุด ส่วนผู้เล่นท่านใดที่เล่นแค่เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมหรือว่าเน้นแค่เนื้อเรื่องธรรมดาผ่านด่านธรรมดาเอาไปลงกิจกรรมอื่นๆ แบบธรรมดาในส่วนนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวละครของเขาตั้งแต่วันแรกก็ได้นะครับเนื่องจากตัวละครของเขามันเป็นตัว core หลักมันจะอยู่ในเกมค่อนข้างที่จะนานมากๆถ้าให้เทียบตัวละครของเขากับเจ้าตัวโบรอระดับ UR เนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณ 10 เดือนหรือ 12 เดือน อารมณ์ก็ปีหนึ่งได้เลย ในส่วนนี้เนี่ยถ้าใครไปเปิดก่อนหรือเปิดหลังตอน return ยังไงก็คุ้มนะครับแล้วก็ยังไงก็ได้ใช้งานของเขาอยู่ดี ในส่วนนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะ เราก็ควรดูก่อนว่าบริบทของเขาที่เราจะเปิดมาเนี่ยเราจะเอาไปลงอะไรระหว่าง PVP หรือเอาไปลงด่าน dungeon กิจกรรมทั่วๆไป หากเราอยากจะเน้น PVP เป็นหลักอันดับ 1 เป็นหลักอันดับ 2 เป็นหลักอันดับ 3 เป็นหลัก ในส่วนเนี้ยเพื่อนๆทุกท่านควรหาตั๋วดำมาสุ่มอย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปลง dungeon ไปรอตอน return ก็ได้ อันนี้ไม่เสียหาย แต่แนะนำไว้อย่างหนึ่งคือ ควรเปิดตัวละครระดับ UR ตอนที่เรามีตั๋วดำ180 ใบเท่านั้น หากเราไปสุ่มเสี่ยงตอนที่ไม่ครบ 180 ใบ แล้วไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรเสียดายสุดๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไอ้เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก่อนที่ตัวละครของเขามันจะอัปเดตเข้ามาเราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นตั๋วดำนะครับ เราควรเตรียมไว้ 130 ใบ ซึ่งคำว่า 130 ใบเนี่ยคือเราซื้อรวมกับตัวละคร return ไปแล้วนะ พอเริ่มต้นเดือนใหม่เราก็จะซื้อตั๋วดำได้อีก 36 ใบ หากเราซื้อมารวมๆก็จะได้ 166 ใบ ต่อมาก็อย่าลืมมาเก็บรับตั๋วดำฟรีนะครับผมจำนวน 10 ใบ ในส่วนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยมีแล้วนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปกดรับเราจะได้ตั๋วดำอยู่ที่ 176 ใบทันที ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการ login รายวันนะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยถ้าจำไม่ผิดมันจะแจกอยู่ที่ 5 ใบนะ ในส่วนนั้นเราเก็บให้ครบ 4 ใบ เราก็จะได้ตั๋วดำทั้งหมด 180 ใบมาสุ่มกันได้เลยนะครับ ในส่วนนี้แนะนำว่าให้สุ่ม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ตั๋วดำยังไม่ครบ 180 ใบ และคิดว่าตัวเองเนี่ยได้ 180 ใบชัวร์ๆอย่างแน่นอน ก็ทำการสุ่มเปิดไปเลยนะจ๊ะเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะดวงดีได้เจ้าตัวละครของเขามาก่อน 150 ใบ หรือ 120 ใบก็เป็นไปได้ แต่ในส่วนนี้เราต้องดูให้รอบคอบนะว่าในระยะเวลาที่มันมาเราได้ตั๋วดำครบ 180 ใบอย่างแน่นอนแบบชัวร์ๆสิ่งที่สำคัญต่อมาก็จะเป็นกล่องเลือก supply ในส่วนนี้เราควรดองไว้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นไอ้ supply สีน้ำเงินอันเนี้ยธรรมดา หรือจะเป็นกล่อง supply ที่มันได้ไอ้ลูกแก้วคอสีทองสีเหลือง แนะนำว่าให้ดองไว้เยอะๆนะเมื่อตัวละครของเขามันเข้าเกมมาปุ๊บเรากดเปิดแล้วไปกดเลือกเฉพาะคอของมันอย่างเดียวนะครับก็คือเศษอันเนี้ยเฉพาะของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR อย่างเดียวหากเซิร์ฟเวอร์ไทยมันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาก็ยังไม่ต้องไปเปิดนะครับเราดองไว้ก่อนดองจนกว่าเศษคอของเขามันจะอัปเดตเข้ากล่องเมื่อมันอัปเดตเมื่อไหร่เราไปเปิดหาแต่วัตถุดิบของเขาอย่างเดียวเพื่อไปทำเลเวลคอเพราะความสามารถของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้มันอยู่เฉพาะ core skill อย่างเดียวที่เราต้องเน้นย้ำทำนะ ในส่วนนี้อย่าลืมไปดองรอกันไว้ด้วย หากยังไม่มีก็ดองรอไปก่อนหากว่ามีแล้วก็เปิดกันได้เลยนะครับซึ่งณตอนนี้ผมเองจัดคอของเขามาเป็นเลเวล4เรียบร้อย ซึ่งการทำคอมาเป็นเลเวลที่4นะตรงนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆและเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะสำหรับเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR เพราะการทำเลเวล skill ของเขาเนี่ยจากเดิมเราจะได้อัตราการทนทานมาอยู่ที่ 150%ตามค่าเลือดอัพคอมาเป็นเลเวลที่ 4 เราจะเพิ่มมาทันทีอีก 30%กลายเป็น 180%ในส่วนนี้ทีมของเรามันจะอึดจะถึกแล้วก็จะหนามากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการดูดซับ damage นะตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลที่ 1 โล่สีม่วงของจักรพรรดิเด็กระดับ UR 1 โล่เราสามารถดูดซับ damage ได้สูงสุด 10 แต้มถ้าให้พูดง่ายๆนะครับผมก็คือ 1 โล่ม่วงเท่ากับหลอดเลือดของเจ้าตัวคอโบลอสระดับ UR หลอดเลือดสีขาวจำนวน 10 หลอด แต่ถ้าหากเราอัพไปเป็นเลเวลที่ 4 1 โล่เท่ากับ 11 หลอดเลือดขาว ซึ่งในส่วนนี้เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ควรทำมากๆ เพราะว่าเลเวล4 มันทำง่ายที่สุด ส่วนเลเวล10 กับเลเวล17 ใน 2 อันนี้จะทำยากมากๆ ขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเพื่อนๆว่าจะมีเยอะหรือเปล่า แต่ถ้าหากเราปั้นมาเป็นเลเวลที่ 10 ได้อัตราการทนทานเพิ่มขึ้นเป็น 110%ส่วน 1 โล่จะเท่ากับหลอดเลือดสีขาวอยู่ที่ 12 หลอด แล้วก็เลเวลที่ 17 ทนทาน 250%โคตรหนา ส่วนโล่ม่วง 1 แต้มดูดซับ damage ได้สูงสุด 13 แต้ม อันนี้หลอดเลือดสีขาว 13 หลอดแบบจุกๆ แต่การเก็บโล่ได้ทั้งหมดเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 5 โล่เท่านั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อมานะครับนั่นก็คือการทำดาวของเขานะในส่วนนี้เราปั้นดาวของตัวละครของเขาให้ไปเป็น 5 ดาวเหลืองได้เลยจะดีที่สุด เพราะตัวละครของเขาจะมีโอกาสลด damage ที่ไม่ติดคิอยู่ที่ 70%แล้วก็เพื่อนในทีมของเราทั้งหมดนะครับจะได้รับการเปิดโล่ต้านทานหรือโล่ทนทานอะไรต่างๆนานาเนี่ยอยู่ที่ 30%จากเดิมจะอยู่ที่ 25%ในส่วนของการทำเป็น 5 ดาวม่วงในส่วนนี้ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าการปลดล็อก 5 ดาวม่วงเราต้องมีอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวของเขาเสียก่อนแต่ในการแนะนำหรือการเตรียมของให้กับเขาเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอัพอุปกรณ์ไปเป็น 3 ดาวนะครับเนื่องจากมันจะเปลืองทรัพยากรของเรามากๆและก็เปลืองทุนทรัพย์ด้วยในส่วนนี้เราควรไปเก็บไว้ให้ตัวละครตัวอื่นที่เป็นสาย damage pure ๆจะดีกว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้อย่างแน่นอนแบบ 100%แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดร่ำรวยเงินทองร่ำรวยตั๋วอยากจะเปิดจัดอยากจะจัดเปิดก็สามารถเปิดมาได้เพราะว่า ultimate ของเขา damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็น 1,200%และส่วนความสามารถอื่นๆก็จะมีการเพิ่มอัตราทนทานนะครับผมหรืออัตราการบล็อกเนี่ยอยู่ที่ 40%อันนี้ให้กับทีมของเราจำนวน 2 turn แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังทนทานหรือว่าการบล็อกอีก 40%เป็นระยะเวลา 2 turn เอาเข้าจริงในส่วนนี้เราแทบไม่จำเป็นจะต้องทำเลยก็ได้นะเพราะอย่างที่บอกไปครับมันเปลืองทรัพยากรจริงๆต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ปลุกตื่นขั้น UR อัพมาเป็นเลเวลที่ 2 ในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องทำเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีทรัพยากรเหลือๆสามารถจัดสามารถทำกันได้เนื่องจากความสามารถของเขาจากเดิมเราจะได้แค่ลูกไฟ 3 แต้มแต่เลเวลที่ 2 ก็จะมีการเพิ่มเติมมาหน่อยนะครับก็คือเริ่มแรกก็มีลูกไฟ 3 แต้มแต่ถ้าหากทีมเราโดนโจมตีแล้วติดบล็อกเราก็จะได้รับลูกไฟเพิ่มขึ้นอีก 1 แต้มและทุกคนภายในทีมของเรายังจะมีการเพิ่มความเสียหายทั้งหมดอีก 20%เป็นระยะเวลา 2 รอบหรือ 2 turn โดยรวมในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์เลยนะครับว่าจะจัดดีหรือไม่จัดดีแต่ถ้าให้ผมแนะนำไม่ควรปั้นเด็ดขาดเพราะมันเปลืองมากๆส่วนเรื่องอุปกรณ์ในการสวมใส่นะครับผมแนะนำเป็นใส่เลือดอย่างเดียวล้วนๆไปเลยให้มันถึกให้มันอึดที่สุดมากเพียงพอหรือว่าเราจะไปหาพวกอุปกรณ์ที่เป็นค่าเลือดบวกกับค่าป้องกันค่าทนทานไม่ก็เป็นค่าบล็อกก็ได้นะที่เป็นเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยจะแจ่มมากๆนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR มันเป็นตัวที่ไม่ได้เน้น damage อะไรมากมายมันเป็นตัวที่เอาไว้ยืนในสนามอย่างเดียวหากเรามีเลือดมีค่าพลังป้องกันเยอะค่าบล็อกเยอะๆตัวละครของเขามันก็จะยืนใช้ ultimate ไปได้เรื่อยๆและการ ultimate ของเขาแบบธรรมดาเนี่ยทีมของเราก็จะมีการเพิ่มอัตราการทนทานหรือการเพิ่มอัตราการบล็อกไปในตัวด้วยนะครับในส่วนเนี้ยเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กแทบไม่จำเป็นต้องปั้น damage เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าข้อมูลโดยรวมทั้งหมดของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ก็จะมีประมาณนี้ recap อย่างแรกเลยมีตั๋วดำ130 ใบภายในเดือนนี้ไม่นับรวมของตั๋วดำอันใหม่มาซื้อตั๋วดำเดือนใหม่ 36 ใบเป็น 166 กดรับฟรีอีก 10 ใบเป็น 176 และรอรับฟรีตอน login เป็น 180 หรืออาจจะมากกว่านั้น ต่อมาเป็นการดองกล่องเลือกเศษ core ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีเทาสีเงินสีขาวสีเขียว สีเหลืองสีทองควรดองไว้เยอะๆ หรือดองตั๋วเปิด supply ตรงนี้ก็ได้เพื่อรอ rate up ของ core จักรพรรดิเด็กระดับ UR มาแล้วค่อยเปิด เตรียมตัวเตรียมของทำ core ของเขาให้เป็นเลเวลที่ 4 ได้ตั้งแต่วันแรกจะแจ่มมากๆ อันนี้ recap ต่อมา การปั้นดาวตัวละครของเขาเอา 5 ดาวเหลืองพอ อุปกรณ์เฉพาะ 2 ดาวเพียงพอ อุปกรณ์สวมใส่เลือดเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดต้านทานเปอร์เซ็นต์เลือดบล็อกเปอร์เซ็นต์หรือเลือดป้องกันเปอร์เซ็นต์ skill ปลุกตื่นขั้น UR เลเวลที่ 2 อันนี้ไม่จำเป็นทำเลเวล1ก็เพียงพอแล้ว และสิ่งสุดท้ายอันนี้ลืมบอกไปใครที่มีจักรพรรดิเด็กระดับ SSR บวกตัวนี้ไว้ในทีมจะดีมากๆ เพราะว่าเราจะได้มาปลดล็อกค่า status ทั้งหมด 150%ตรงนี้กับ 110%เป็นความเร็ว สรุปโดยรวมจบนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้หวังว่าเพื่อนๆจะจัดหนักจัดเต็มกันน่าดูนะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอัศวินจักรกลระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์จีนบอกได้แค่คำเดียว ปั้นเลือดให้เยอะที่สุดพร้อมกับอัตราการติด critical ให้เยอะที่สุดความสามารถของตัวนี้โหดจัดอย่างแน่นอนแบบ 100%ไม่ต้องไป recap ไม่ต้องไปโพสต์อะไรกันมากมาย เนื่องจากตัวละครของเขามันมาเมื่อไหร่ผมจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดเพื่อนๆทุกท่านมีความคิดเห็นอะไรอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบเต็มที่ และก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน